เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก็มีแนวโน้มที่จะแกว่งตัวผันผวน แต่ว่าก็น่าจะอิงทางลงมากกว่าเมื่อวานนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปตามบรรยากาศการลงทุนจากภายนอกหลังจากที่ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวลบจาก Moody's Investor ที่ประกาศลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลง สาม ขั้นสู่ระดับ บี เอ เอ สาม จากระดับ เอ สาม เนื่องจากว่ามีความวิตกในเรื่องของการที่ รัฐบาลสเปนขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินเนี่ยจะส่งผลให้ตัวเลขหนี้สินของสเปนปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็มองในเรื่องของ อิตาลีเองที่ประสบปัญหาหนี้อยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยในส่วนของการประมูล ตัวพันธบัตรของอิตาลีที่จะมีขึ้นในวันนี้เนี่ยก็ ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลว่าในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยน่าจะ ปรับตัวสูงขึ้นอีก โดยในส่วนของการประมูลพันธบัตรของอิตาลีวันนี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่จุดห้า พันล้านยูโร ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของความวิตกกังวลต่อหนี้สินในยุโรปก็ มองว่ายังเป็นแรงกดดันที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการขายทำกำไรออกมาในส่วนของตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของสินค้าโภคภัณฑ์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของกรีซในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หรือในช่วงสุดสัปดาห์นี้ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลข ยอดค้าปลีกรวมถึงในส่วนของตัวเลขของดัชนี ราคาผู้ผลิตเองที่ออกมาล่าสุดก็ดูเหมือนว่า จะทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับมาคาดการณ์ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากเฟดอีกครั้ง ก็อาจจะเป็น แรงหนุนที่เข้ามาส่วนหนึ่งเนื่องจากว่า ถ้ามีในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เงินเนี่ยไหลเข้ามา ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้ง ก็อาจจะทำให้กรอบการปรับตัวลงในวันนี้เนี่ยยังค่อนข้างจำกัดสำหรับในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง โดยทั้งนี้เนี่ยมองแนวรับที่ระดับประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่า สำหรับผู้ที่มีสถานะลองเร็วอาจจะต้องปิดออกไปก่อนเพื่อรอดูสถานการณ์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งครั้งสำคัญของกรีซใน สุดสัปดาห์นี้ แล้วก็ยังรอที่จะ ดูว่ามีปัจจัยอะไรเข้ามาชี้นำทิศทางอีกครั้งหลังจากที่ดูเหมือนว่าความผันผวนของตลาดจะมีมากขึ้น ทั้งนี้ก็สถานะใหม่เน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง ไปก่อนในกรอบ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าถึงแปดร้อยสิบ จุด ส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Option ถ้ามองในส่วนของ Put Call Volume ที่ อยู่ในระดับต่ำกว่า หนึ่ง เท่าค่อนข้างมาก แล้วก็ Put Call Open Interest ก็ ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า หนึ่ง เท่าเช่นกัน โดยมี Implied Volatility โดยรวมในฝั่งของ Call Option ต่ำกว่า Put Option ต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า ก็ยังสะท้อนภาพรวมตลาดของ เซ็ต ห้าสิบ ที่ยังคงแกว่งตัวผันผวน แล้วก็มองวันนี้น่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด ก็แนะนำให้ถือสถานะ Short Put ที่แนะนำไปต่อเนื่องจากเมื่อวาน ส่วน Single Stock Future สำหรับ เค ที บี เอ็ม สิบสอง ราคาปิดปรับตัวลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วัน พร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่ลดลงจากวันก่อนหน้า โดยมีในส่วนของเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กลับมาให้ค่าสัญญาณลบ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าตัว เค ที บี เอ็ม สิบสอง อาจจะพักตัวต่อได้ แนะนำให้ทยอยปิดสถานะลองทำกำไรออกไปก่อน ส่วน ตัว พี ที อี พี เอ็ม สิบสอง เมื่อวานปิดปรับตัวลง มาที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน พร้อมกับในส่วนของเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ที่ให้ค่าสัญญาณลบ ก็มองว่าอาจจะพักตัวตามทิศทางของ ราคาน้ำมันได้ แนะนำให้ปิดสถานะรองออกไป ส่วนวันนี้ก็แนะนำอีกตัวคือ KBank เอ็ม สิบสอง เมื่อวานราคาปรับตัวขึ้นปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอ็ม เอ ทุกเส้นพร้อมกับปริมาณการซื้อขายที่เข้ามาหนาแน่น แล้วก็ได้รับแรงหนุนจากในส่วนของ indicator ทุกตัวที่ให้ค่าสัญญาณบวก โดยทั้งนี้ถ้ามองในส่วนของปัจจัยพื้นฐานก็ มีการคาดการณ์ในเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อของธนาคารในปีนี้ ว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายขณะที่ รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยก็ดูจะค่อนข้างโดดเด่น ดังนั้นเนี่ยมองว่า สามารถเก็งกำไรลองในระยะสั้นได้ตามแนวโน้มการปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท สำหรับในส่วนของ Commodity Future ถ้าดูในส่วนของราคาทองคำแล้วก็ มองว่ายังยืนได้ค่อนข้างดีถึงแม้ว่า เมื่อคืนยังไม่สามารถจะกลับขึ้นไปทดสอบ แถวๆระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญต่อออน แต่ว่า เช้านี้ก็ยังปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญต่อออน สำหรับในส่วนของ Spot Silver เนี่ยดูเหมือนว่าจะ ค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะไซด์เวย์ โดยทั้งนี้ เช้าในช่วงเช้าเนี่ยอยู่ที่ระดับ ยี่สิบแปดจุดแปดห้า เหรียญต่อออน ส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์เอง ปรับตัวลดลงมา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เหรียญมาที่ระดับ เก้าสิบหกจุดสามสอง เหรียญต่อบาร์เรลในช่วงเช้านี้ ทั้งนี้ก็มองในส่วนของความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์หนี้ในแถบยูโรโซนเนี่ย ยังเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ แต่ว่าในส่วนของราคาทองคำดูเหมือนว่าจะมีการเข้าไป ถือทองคำมากขึ้นในฐานะ สินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย ขณะที่ในส่วนของตัวค่าเงินยูโรเองเนี่ยยัง ค่อนข้างจะ ยืนอยู่ได้ในช่วงเช้านี้ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งกรีซในวันอาทิตย์ถึงแม้ว่าจะมีความวิตกกังวลว่าในส่วนของ ผลตอบแทนในระดับสูงของพันธบัตรสเปนแล้วก็อิตาลีเนี่ยอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้มีการขายยูโรออกมาอีก แต่ว่าในส่วนของอการปรับลดอันดับเครดิตของ Moody ที่ มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของสเปนลง สาม ขั้นเนี่ยก็เข้ามาเป็นแรงกดดันระหว่างวันก็อาจจะทำให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาได้ ในระหว่างวัน สำหรับในส่วนของ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากการคาดการณ์ว่าการประชุมโอเปกในรอบนี้ที่จะมีขึ้นที่กรุงเวียนนาเนี่ยอาจจะเห็นการคง ในส่วนของกำลังการผลิตไว้ที่ระดับประมาณ สามสิบ ล้านต่อ ต่อบาร์เรลต่อวันก็มองว่า ทำให้ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยยังผันผวนในทิศทางที่อิงทางขาลงอยู่ สำหรับในส่วนของ ตัว Gold Future เนี่ยมองแนวโน้ม น่าจะแกว่งตัวอิง ผันผวนอิงทางปรับขึ้นได้ก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งในส่วนของกรีซแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้เพิ่มความคาดหวังในเรื่องของ คิว อี สาม ก็ มองว่าเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาทองคำแนะนำให้ลอง จี เอฟ เอ็ม สิบสอง แล้วก็ จี เอฟ สิบ เอ็ม สิบสอง ต่อได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ส่วน Silver Future เองก็ ถึงแม้ว่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดแต่ก็ยังมองว่าสำหรับการเก็งกำไรในฝั่งรอง เอส บี เอ็ม สิบสอง ก็ยังสามารถทำได้ โดยทั้งนี้ก็อาจจะทยอยทำกำไรที่แนวต้านบริเวณ เก้าร้อยสามสิบห้า บาท และตัดขาดทุนที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วน Brent Crude Oil Future ยังให้ถือสถานะ Short บี อาร์ เอ็น สิบสอง ต่อได้ แต่อาจจะทยอยรับรู้กำไรบางส่วนบริเวณ สามพันห้าสิบ บาท และตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future มองวันนี้น่าจะปรับตัวลดลงแต่ว่า น่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเหมือนกัน โดยทั้งนี้ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่ อ่อนค่าลงในช่วง สอง วันก่อนหน้าอาจจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมาได้เล็กน้อย โดยทั้งนี้ก็ยังมีการคาดการณ์ในเรื่องของการประมูลพันธบัตรอิตาลีว่าอาจจะเห็นในส่วนของอัตราผลตอบแทนเนี่ยปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกับ การประมูลในส่วนของ พันธบัตรที่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีเมื่อวานนี้ สำหรับ ในส่วนของการลงทุนก็ยังเน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในส่วนของ ยู เอส ดี เอ็ม สิบสอง ในกรอบ สามสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ